สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับทาง Channel Thep เก้าหนึ่ง Tech and Lifestyle นะครับ Channel ที่คุยเรื่อง iPhone อุปกรณ์เสริมนะครับ ปัญหาและการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ รวมถึงการกินและการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะมีของมารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นเคส iPhone 12 Pro Max นะครับ ซึ่งตัวเคสนี้นะครับก็จะเป็นอะไรที่ว่าเออมาช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งาน iPhone ครับ ยิ่งเราพกออกพาออกไปนอกบ้านนะครับ สะพายกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราแบบเอออยากจะรีบหยิบโทรศัพท์ออกมาใช้นะครับ มันก็บางทีล้วงหาไม่เจอนะครับ ไม่ทันการใช้ แต่อันเนี้ยเราสามารถสะพายติดตัวได้นะครับ พร้อมทั้งที่จะมีช่องอำนวยความสะดวกในการที่จะใส่บัตรเครดิตนะครับ หรือว่าบัตรตั๋วรถไฟ บี ที เอส อะไรทั้งหลายนะครับ แล้วก็ยังเอออาจจะแบบใส่เงินเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องควักเงินนะครับ สมมุติเราเออต้องการแบบพกไว้แค่ร้อยเดียวนะครับสำหรับซื้อกับข้าวอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องหยิบกระเป๋าตังค์ออกมานะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็จะมีสองสีนะครับ ก็มันก็ไม่ค่อยดูผู้ชายสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเอออย่างน้อยสีเข้มเนี่ยก็ยังแบบสมัยนี้เออมันยูนิเซ็กซ์นะผู้ชายก็สะพายได้ครับ แต่ถ้าแบบออกเป็นสีชมพูหน่อยก็แบบเออจะแบบผู้หญิงจ๋าอะไรเงี้ยครับหวานๆนะครับ ตัวเคสนะครับเป็นเอ่อซิลิโคนนะครับ นิ่มๆนะครับ เนี้ยเราลองใส่กับ iPhone ดูแล้วเนี่ย ขอบมันนิ่มมากนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปเอ่อทำให้กระจกกันรอยนะครับ เอ่อเผยอขึ้นหรือว่าอะไรนะครับ แล้วก็ตัวเคสมีความนิ่มนะครับ ใส่ง่ายมากๆนะครับ นี่ครับ เวลาเราไม่ได้ใช้เนี่ย มันก็ถอดออกมาง่าย แล้วก็ใส่กลับเข้าไปง่ายนะครับ นี่นะครับ อย่างในช่องนี้นะครับ เนี่ยเราก็ยังเอ่อพกบัตร บี ที เอส อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พกเงินเล็กน้อยนะครับ เวลาหยิบขึ้นมาใช้นะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปล้วงกระเป๋าหาโทรศัพท์ หรือไปหาเอ่อกระเป๋าเงินอีกนะครับ ตรงนี้มีสายคล้องนะครับ สำหรับคล้องแขนนะครับ นะครับ ก็ถอดมาอย่างนี้ครับ ถ้าเราไม่ไม่สะพายนะครับ ก็เป็นแนวคล้องแขนนะครับ นี่นะครับ ทำให้โทรศัพท์ไม่ตกหลุดมือนะครับ ก็หยิบขึ้นมาถ่ายรูปต่อนะครับ แต่อย่างใครที่ชอบแนวสะพายนะครับ นี่ครับ สายสะพายนะครับ ขณะที่เราคล้องคอนะครับ เราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ กดถ่ายรูปนะครับ ก็เป็นแนวนี้ได้ แนวตั้งได้เลยนะครับ ปุ่มนิ่มมากจะเซลฟงเซลฟี่ก็สะดวกนะครับ กดเปิดปิดก็สะดวกนะครับ นิ่มมาก ตำแหน่งเลนส์กล้องนะครับ ก็ดีมากนะครับ คุมพอดีถึงเลนส์นะครับ ไม่ทำให้เลนส์เป็นรอยนะครับ เมื่อวางกับพื้นนะครับ นี่ครับ เอ่อ หนึ่งในสองเคสนี้นะครับ เดี๋ยวจะแจกฟรีให้กับ เอ่อ เพื่อนๆนะครับ ที่กดติดตามนะครับ เอ่อ กติกาก็แค่ กดติดตามแล้วก็ดูนะครับ ว่าเลขที่ติดตามเป็นเลขที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็โพสต์เลขเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเมื่อ เอ่อ สิ้นเดือนนี้นะครับ ที่จะถึง สิ้นเดือนที่จะถึง เอ้ย เดี๋ยววันที่กลางเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนะครับ เอ่อ เลขท้ายสามตัวบนนะครับ ตรงกับเลขติดตามของใครนะครับ เดี๋ยวก็จะแจกให้คนนั้นครับ ก็ จะเข้าไปคอมเมนต์และขอที่อยู่นะครับ เราก็ส่ง ไปรษณีย์ไปที่บ้าน ฟรีๆนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ ขอเป็นคนที่อยู่ใน เอ่อ ประเทศเยอรมันหรือว่าประเทศไทยเท่านั้นนะครับ อันนี้เคสเนี่ย เอ่อ ยังสามารถที่จะใช้เป็นแนว ตั้งนะครับ โดยการเปิดตัวฝาหลังเนี่ยครับ ขึ้นมาเป็นแนวตั้งได้อีกนะครับ ไว้สำหรับ เอ่อ นั่งชม วิดีโอหรือคลิปอะไรต่างๆนี่นะครับ โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อยากซื้อเคสนี้นะครับ ผมซื้อผ่านจาก AliExpress นะครับ ก็ลองหากันดูนะครับ เอ่อ พิมพ์ว่าเคส iPhone 12 Pro Max นะครับ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้า